ซึ่งทางด้านของจังหวัดกระบี่เองครับคุณผู้ชมครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้มีการติดตามสถานการณ์เรื่องของภัยแล้งนะครับในการที่จะสำรองนะครับสำหรับแหล่งน้ำเอาไว้นะครับในการผลิตประปาเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับและก็ที่สำคัญก็คือว่าขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการใช้น้ำอย่างประหยัดนั่นเองครับ นายอังกูลศรีลาเทวกูลพร้อมด้วยนายธีรศักดิ์ทองมาศหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ครับรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการลงพื้นที่ในการสำรวจนะครับแหล่งน้ำคลองกระบี่น้อยบริเวณวัดกระบี่น้อยตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ในการเตรียมใช้นะครับสำหรับแหล่งน้ำสำรองในการผลิตน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคสาขากระบี่โดยได้มีการเตรียมวางแผนนะครับในการที่จะนำกระสอบทรายนะครับบิ๊กแบ็กนะครับไปวางเอาไว้ปิดกั้นลำคลองครับเพื่อที่จะยกระดับน้ำเนี่ยให้สูงขึ้นขณะเดียวกันก็ได้มีการนำเครื่องสูบน้ำนะครับไปติดตั้งแล้วก็วางท่อเชื่อมต่อระบบท่อประปาเดิมเอาไว้หลังจากนั้นก็สูบน้ำดิบนะครับเข้าไปยังคลองกระบี่ใหญ่ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดสูบน้ำเพื่อที่จะผลิตน้ำประปานะครับแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่คาดว่าการดำเนินการดังกล่าวนะครับจะสามารถที่จะดำเนินการได้นะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
นอกจากนี้ค่ะนายอังกูลศิลาเทวกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้กล่าวนะคะว่าเมื่อปีที่แล้วค่ะจังหวัดกระบี่ได้ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นนะคะบทเรียนจากปีที่แล้วก็เลยมาเป็นบทเรียนใหม่ในปีนี้ค่ะทางจังหวัดก็เลยไม่นิ่งนอนใจค่ะปีนี้ก็มีการร่วมกันกับทุกภาคส่วนต่างๆค่ะร่วมกันในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเลยค่ะช่วยกันประหยัดน้ำเพราะว่าตั้งแต่ช่วงของกุมภาพันธ์มีนาคมนะคะไปจนถึงเมษายนฝนจะตกน้อยลงเพราะฉะนั้นนะคะเราอาจจะเจอกับปัญหาน้ำไม่พอใช้ก็ขอให้หาภาชนะค่ะมารองรับน้ำเอาไว้ยามขาดแคลนด้วยในส่วนของจังหวัดก็มีการพยายามที่จะดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ